7 ตัวละครที่แก้ทางฟอเรนได้อย่างดี มาดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม ROV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Specheaw นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ 7 ตัวละครที่สามารถแก้ทางฟอเรนติโนได้นะครับ ก็จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับกับตัวละครของลูกนั่นเองครับ ถามว่าตัวละครอย่างลูกเนี่ยมันจะไปสู้ฟอเรนได้ยังไงนะครับ ก็คือลูกนะครับเป็นตัวละครที่ skill 1ค่อนข้างจะแรงมากเลยครับทำให้ฟอเรนนะยืนสู้ไม่ไหวครับ ยืนลำไม่ไหวนั่นเอง เป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถกดฟอเรนตอนช่วงต้นเกมได้ดีครับ ต่อให้ฟอเรนมันจะลำเก่งลำเร็วได้แค่ไหนครับ ยังไงมันก็สู้ damage ที่มันยิงนัดหนึ่งครึ่งหลอดไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเริ่ม late game แล้วก็อาจจะเล่นยากนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหรอก ยากเลยแหละ <laughs> แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงต้นเกมนี่เราต้องกดฟอเรนให้ได้มากที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ ถ้าเราปล่อยให้ฟอเรนเกิดแล้วก็เราสู้มันไม่ได้แน่นอนครับ ตัวแก้ทางฟอเรนตัวที่2นะครับก็คือมูลาดนะครับ ซึ่งมูลาดนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ทั้งแก้ทางฟอเรนแล้วก็ถูกฟอเรนแก้ทางได้เหมือนกันครับ ถามว่าทำไมถึงถูกฟอเรนแก้ทางใช่ไหมครับ ก็คือการที่ถ้าเราเล่นมูลาดไม่ช่ำหรือว่าการที่เราทิ้งเงาไว้แบบโล่งโจ้งนะครับ ก็จะทำให้ฟอเรนนะครับมาถึงเงาเราได้ แล้วก็ฆ่าเราได้แบบง่ายๆเลยครับ หลักการที่เราจะแก้ทางฟอเรนได้ก็คือเราต้องทิ้งเงาไว้แบบไกลๆนะครับ ใช้ความวิบวับของตัวละครให้ได้มากที่สุดทำให้ฟอเรนไม่มีจังหวะในการยืนลำนะครับ เราอาจจะใช้ skill แบบว่าเข้าไปพุ่งเข้าไปตอด พอฟอเรนปาดอกแล้วเราก็พุ่งกลับ จะทำให้ฟอเรนรู้สึกรำคาญตัวของมูลาดนั่นเองครับ สำหรับไฮยาเตะนะครับก็เป็น carry ตัวหนึ่งที่สามารถแก้ทางฟอเรนได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือ skill หนึ่งของไฮยาเตะมีระยะที่ไกลนะครับ แล้วก็ไฮยาเตะเป็น carry แทบจะตัวเดียวเลยนะครับ ที่ออกขวาน slow แล้วก็ Frost Cape 2 ชิ้นพร้อมกันได้ทำให้ตัวของฟอเรนนั้นเข้าถึงไฮยาเตะได้ยากมากครับ เพราะว่า skill หนึ่งของไฮยาเตะมันจะตอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ slow เรื่อยๆ และแถมตัวไฮยาเตะนะครับก็จะมี skill 2และ ulti แถมยังมี flicker อีกนะที่สามารถหลบการโดนลำของฟอเรนได้ดีด้วยครับ มาต่อกันที่ตัวที่ 4 อย่างเอรันดอร์ครับวัยรุ่น taste ดีนั่นเองครับ เป็นตัวละครที่พลิ้วมากๆครับ ต้องบอกว่าถ้าเราจะเล่นฟอเรนแบบล้ำลื่นๆนะครับ ก็ต้องเจอเป็นตัวละครที่ขาตายหรือว่าตัวละครที่ไม่มี skill หลบหลีกนะครับ แต่เอรันดอร์นั้นมี skill หลบหลีกได้ทุก skill เลยครับ เป็นตัวละครที่ฟอเรนไม่ชอบอย่างมากเลยครับ เพราะจะทำให้ฟอเรนปาดอกไม่โดน แล้วก็ ulti ก็ไม่โดนครับ และแถมยังลำดอกไม่ได้อีก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร carry ที่แก้ทางฟอเรนได้ดีเหมือนกันครับ และตัวที่ 5 ก็คืออันเลนนั่นเองครับ ในช่วงต้นเกมนะครับอันเลนอาจจะยังสู้ฟอร์เรนไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากฟอร์เรนนั้นมีความพลิ้วไหวมาก แต่อันเลนก็ยังมีข้อดีตรงที่ skill 2นะครับสามารถล็อกขาของฟอร์เรนได้ทำให้ฟอร์เรนลำดอกต่อเนื่องไม่ได้ครับ และตัวของอันเลนนะครับเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งของเป็นจำนวนมากครับ คือต้องมีคิอย่างน้อย 2 ชิ้นก่อนถึงจะสามารถสู้กับฟอร์เรนได้ครับ เทคนิคในการสู้กับฟอร์เรนเลยก็คือ เราต้องอย่าให้ฟอร์เรนตั้งตัวได้นะครับ เราต้องรีบ ulti เข้าไปเลย แล้วก็ล็อกขาให้โดนครับ และใช้ skill 1อย่างต่อเนื่องเลยครับทำให้ฟอร์เรนไม่มีโอกาสในการดิ้นหลุดเลยครับ และเราก็มาต่อกันที่ตัวที่ 6 ครับ กับอเลเตอร์นั่นเองครับ เป็นตัวละครที่คุมกำเนิดฟอร์เรนได้ดีมากๆเลยครับ ต่อให้ฟอร์เรนจะลำเก่งขนาดไหน ต่อให้คุณจะเป็นมหาเทพรำสังหาร คุณก็ต้องถูกสยบโดยอเลเตอร์ครับ เพราะว่าการที่คุณโดนล็อกนั้นจะทำให้คุณไม่สามารถลำได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวละครอเลเตอร์นี้late game cooldown เร็วมากครับ skill ulti ของเขา skill cooldown แบบ 10 กว่าวิเอง ซึ่งทำให้ตัวของฟอร์เรนนั้นโดนจับแบบรัวๆเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสาย mage ที่แก้ทางฟอร์เรนได้แบบ 90%เลย ถามว่าอีก 10%หายไปไหนก็คือ การที่ถ้าเราล็อกฟอร์เรนเสร็จแล้วไม่มีเพื่อนมาช่วยเติมนะครับ เราจะถูกฟอร์เรนสวนตายแน่นอน และตัวสุดท้ายตัวที่ 7 กับอารัมนั่นเองครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ปราบตัวพิ้วๆได้แทบจะทุกตัวเลยครับ เพราะว่าการล็อกของเขานั้นไม่สามารถขัดได้หรือว่า stun ได้นะครับ คือถ้าเราโดนจับแล้วเราก็โดนจับไปจนตายเลยครับ หรือถ้าเรารอดก็อาจจะเหลือเลือดนิดหน่อย คือทางด้านของอเลเตอร์นะครับ คือพอเราจับใช่ไหมเราอาจจะถูก stun ได้ มันก็สามารถหยุด ulti ของอเลเตอร์ได้ แต่อารัมนี่สิ มันหยุดไม่ได้ครับ มันจับได้เมื่อไหร่แล้วก็ตายสถานเดียว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าตัวนู้นแก้ทางฟอเรนได้ดีกว่า ตัวนี้แก้ทางฟอเรนได้ดีกว่า ก็ต่างคนต่างมุมมองแล้วกันครับ ก็อันนี้ผมมาแนะนำ7ตัวที่สามารถแก้ฟอเรนได้นะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าชาเขียวปั่นด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ